เมนูวันนี้ขอเสนอบะหมี่กรอบหมูตุ๋นอร่อยเบิ้ลคูณสองวัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีหมูสามชั้น
วัตถุ
เห็ดหอม ผักกวางตุ้ง เครื่องเทศพะโล้กระเทียม รากผักชี เส้นบะหมี่ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน ผงปรุงรสและพริกไทยเราจะใช้เป็นชุดหม้ออเนกประสงค์สี่ลิตรจรวดในการทำ
โดยเรา
ได้หมดทั้งต้มตุ๋นนึ่งลวกทอด
ทำ
ตั้งน้ำมันให้ร้อนใส่ตะกร้าลงในหม้อนำเส้นบะหมี่ลงไปทอดให้ฟูกรอบทั้งสองด้านไปพักไว้ก่อนแล้วมาทำหมูตุ๋นกันเครื่องเทศพะโล้เติมน้ำสะอาด
แล้ว นำ ใส่ชุด
ตามด้วยกระเทียมรากผักชีเห็ดหอมและหมูสามชั้น จากนั้นปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำหวาน และพริกไทย คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วตุ๋นทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาที
เมื่อได้
ที่ก็จะได้เป็นเนื้อหมูตุ๋นนุ่มๆ รสชาติเข้มข้นสุดๆ จากนั้นก็นำผักที่ชอบส่วนเราจะใช้เป็นผักกวางตุ้งมาลวกในน้ำเดือดแบบนี้ครบทุกองค์ประกอบแล้วก็มาจัดใส่จานกันเส้นบะหมี่กรอบตกแต่งด้วยผักกวางตุ้งด้วยเนื้อหมูตุ๋นนุ่มๆลงไปจุกๆแบบนี้
เมื่อครบ วาง แล้วราด
ทานคู่กันแล้วบอกเลยว่าอร่อยเบิ้ลคูณสองใครที่กำลังอยากได้ชุดหม้ออเนกประสงค์สี่ลิตรจรวดสนใจสั่งซื้อสินค้ากดตะกร้าได้เลย
ส่วน ส่วน